Nissan Terra Sport ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.79%ค่ะ สวัสดีค่ะ ตาลที่ปรึกษาการขายนิสสัน ช.เอราวัณนะคะ วันนี้ตาลจะพามาชมรถและโปรโมชั่นของ Terra Sport คันนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตาลจะพามาชมรถ Terra Sport นะคะ ราคารถคันนี้จะอยู่ที่ 1,555,000 บาทค่ะ เพิ่มขึ้นมาจากตัว VL 36,000 บาทนะคะ ของเรามีสีให้เลือก 3 สีค่ะ ก็คือสีนี้คือสีเทานม สีดำ และสีขาวมุก สีขาวมุกมีค่าสีเพิ่มขึ้นมาอีก 12,000 บาทค่ะ พิเศษสุดๆ กับดอกเบี้ย 1.49%ฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรีโปรแกรม Safe Safe 5 ปี หรือ 150,000 โลนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นข้าราชการรับส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาท และลูกค้าเก่านิสสันรับส่วนลดเพิ่มขึ้นมาเป็น 15,000 บาท และที่พิเศษไปกว่านี้ก็คือ 2 สิทธิ์นี้เราสามารถใช้ร่วมกันได้ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อตาลได้ที่ 063-0155884 เซลล์ตาลที่ปรึกษาการขายนิสสัน ช.เอราวัณค่ะ